สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rainbow Design ค่ะสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ พาเพื่อนๆนะคะ มาทำภาพแอดโฆษณาภาพนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เซฟเป็นไฟล์ JPEG ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ก็จะมี2ภาพนี้ก็คือภาพที่เป็น background นะคะ แล้วก็ภาพนี้นะคะ background ที่มีใบไม้นะคะ2ภาพเดี๋ยวจะอัปโหลดลงใน Google Drive นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนทำด้วยนะคะว่าเรามี ขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆนะคะ ได้เทคนิคนะคะ เอาไปปรับประยุกต์ใช้ใน งานของคุณเนี่ยนะคะ ในอนาคตได้แน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะ เดี๋ยวเราจะสร้างสี่เหลี่ยมนะคะ สร้างสี่เหลี่ยมตัวที่เป็นพื้นแบบนี้ก่อนนะคะ สร้าง new layer ตรงนี้ โอเค แล้วก็มาที่ rectangle ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะ วาดสี่เหลี่ยมมาก่อน ทีนี้เดี๋ยวลองใส่สีนะคะ fill ของเราเดี๋ยวเราจะใช้สีที่เป็นแบบสีเทา soft ๆนะคะ แล้วก็ ตัว stroke เนี่ยเราไม่ใช้นะคะ ก็ กด none ไป โอเค ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ให้คุณนะคะมาที่ edit เราจะ transform นะคะ โดยจะใช้ตัวนี้นะ กิ่วนะคะ อ่านถูกไหม ไม่รู้ <laughs> ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแบบ ปรับนะคะ อาจจะต้อง โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะแบบ โบจะขอแบบ กดชิปนะคะ ประมาณนี้ อาจจะแบบ ให้เขาแบบแคบลงนะคะ กดชิปนะคะ ปรับสเกลเขา โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะ กด Ctrl 0 เพื่อให้ จอมันใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะ สร้าง new layer นะคะ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม เราสร้างสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นแบบ ไซส์ประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็ fill เนี่ย เดี๋ยวขอเป็นสีเทาที่ ทึบขึ้นมานิดนึงนะคะ fill ตรงนี้ เอ้ย stroke นะคะ ก็ คลิกที่ตรงนี้นะ ไม่เอานะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย สังเกตนะว่า เราจะต้องปรับ มุมเขานะคะ โดยโบจะกดที่ alternate นะคะ แล้วก็จะ เลือกที่ตัวนี้นะ คุมคลิกที่2จุดนี้ค่ะ แล้วเราก็แบบ เนี่ย ดึงเขาลงมา ถ้าเราอยากให้เขาแบบใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็กดที่ตัว A พอเรากดที่ตัว A เนี่ย เราจะสามารถเลือกแต่ละจุดได้นะคะ กดชิป2จุดนี้นะ เพื่อเป็นการเลือก2จุดนี้นะ เวลาเรากดชิปนะ2จุด จะแบบว่าจะให้เขาแบบหนาขึ้นนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะเลือกคลิกคุมค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราเลือก2จุด anchor point 2จุดตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวปรับเขาเฉียงมาอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย การที่มันจะแบบ เป็นเหมือนโต๊ะนะคะ โต๊ะสีขาวเป็นแบบโมเดิร์นเนี่ยนะคะ มันอาศัยการทำ shadow นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ shadow ตัวนี้ นิดหนึ่งนะ ตรงนี้เนี่ยให้มันสว่าง ตรงนี้เนี่ยจะมีความทึบๆหน่อยนะคะ โดยการที่ สร้าง new layer นะคะ แล้วก็กดที่ alternate นะคะ แล้วก็เราจะใช้เครื่องมือ brush ในการระบายสี ระบาย shadow นะคะ โดยการเทสีดำนะคะ ตรงนี้ อาจจะเป็นสีเทาแล้วกันนะ เลือกสีเป็นสีเทาๆ นะคะ แล้วก็ปรับ opacity สักเล็กน้อย แล้วก็ สร้าง new layer แล้วก็กด alternate clipping mask ค่ะ แล้วก็เราจะสาดสีขาวนะคะ มาทางนี้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับ opacity สีขาวนิดนึง นะคะ ทีนี้เนี่ยตัว โต๊ะเนี่ยนะคะ มันอาจจะ เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยนะ มันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร แหลมเกินไป ตรงนี้มันคมเกินไป เราสามารถที่จะมาปรับ ขอบให้มันดูมีความแบบเบลอๆนิดนึงค่ะ ตรงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้าง new layer นะคะ new layer แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างเส้นลายค่ะ เส้นลายตรงนี้ แล้วก็ เรามาที่ property นะคะ แล้วเราก็จะปรับความ ฟุ้งของเขานะคะ แล้วก็ลด opacity ตรงนี้ ให้มันมีความแบบมีมิติอะไรของเขาอะนะคะ โอเค แล้วทีนี้ตัว เราต้องสร้าง เขาเรียกว่าตัวเนี้ยนะคะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ ที่จริงเราสามารถ copy ตัวนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะทำการ copy นะ แล้วก็จะส่งเข้าไปข้างบนนะคะ กดที่ Control Shift แล้วก็รอลิงนะคะ ตอนนี้คือ layer ตัวนี้เนี่ยไปอยู่ข้างบนละ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยตัวที่เราทำการ clipping mask มันหายไป เพราะว่าเมื่อกี้เรา copy ตัวเมื่อกี้เนี่ย ทำการ clipping mask ใหม่อีกรอบหนึ่ง กรุ๊ปเลยก็ได้จะได้ไม่งง โอเค ตัวนี้เนี่ยเราต้องย้ายเขาไปไว้ข้างบนนะคะ กดไปที่ตัวแป้นพิมพ์ตัวที่มันเป็นลูกศรขึ้นนะคะ ไม่งั้นคุณก็แบบมาที่เครื่องมือ move แล้วก็มาที่ layer นะคะ แล้วเราก็จะแบบว่าไม่เอาตรงนี้ auto select เราก็จะสามารถเลื่อน layer ที่เราเลือกได้ เพราะว่ามันอยู่ข้าง ตัวนี้ เพราะมันอยู่ มันก็ <laughs> เลือกได้ เพราะว่ามันอยู่ layer ข้างบนนะคะ ถ้าอยู่ layer ข้างบนเนี่ย เราก็สามารถที่จะแบบใช้เครื่องมือ move ธรรมดาได้ ตอนแรกโบนึกว่าแต่แบบ layer นี้มันไปอยู่ข้างล่างไง เพราะว่าพอดีว่าเอามันขึ้นมาแล้วใช่ไหม โอเค ต่อนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีนะคะ จากสีเทาหน่อย เป็นสีขาว ช่วงนี้ก็รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายนะ เบลอๆนิดนึงนะคะ อาจจะอธิบาย ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามมาได้นะคะ โอเค มันต้องเป็นสีขาวมากกว่านี้เนาะ เดี๋ยวขอเอา background เข้ามาก่อนนะ จะได้มีความไม่งง <laughs> background ของเราเราใช้ภาพนี้นะ ภาพนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดมาจาก Unsplash นะคะ เป็นเว็บไซต์ดาวน์โหลดภาพ เราสามารถเอามาใช้ได้นะคะ เราก็ปรับสเกลเขาด้วยนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้าง เขาเรียกว่าสร้าง Shadow นะ Copy อีกค่ะ Copy แล้วก็ทีนี้เนี่ย ตัวบนเนี่ยนะคะ มันจะต้องเป็นสีดำค่ะ แล้วเราก็เลื่อนเขาลงมา แล้วก็ปรับความฟุ้งนะคะ คือตัวนี้เนี่ยต้องอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ ต้องย้ายเขามาอยู่ข้าง ใช่ ย้ายเขามาอยู่ข้างล่าง layer ตัวนี้ค่ะ เปลี่ยนชื่อแล้วกันนะ table table ตอนนี้คือ table ตัวนี้นะ อันนี้คือเป็น shadow เราก็เอาปรับขึ้นไปนิดนึง ตัวเมื่อกี้มาด้วยนะ Table เนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องขยื่นไปอีก เลื่อนไปด้านขวานิดนึงนะคะ โอเค Shadow เนี่ยเราปรับสเกลเขาได้ค่ะ ก็เดี๋ยวปรับ opacity เขาด้วย โอเค opacity ต้องปรับอีกนะ แล้วก็ แล้วเราก็จะสร้างเส้นลายเหมือนตัวเมื่อกี้เนี้ยนะคะ Copy มาเลยก็ได้นะ แล้วก็กดย้ายเขาขึ้นไป ย้ายเขาไปไว้ด้านบน อาจจะใส่ opacity ให้หนาขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบด้วยนะ ผมคิดว่าประมาณนี้โอเคนะในส่วนตัว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องสร้างเชฟ สี่เหลี่ยมอีกหนึ่งเชฟนะ นี่สีขาวไปเลย สโตรกไม่เอา แล้วเราก็ทำแบบเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกตัวลูกศรสีขาวเนี่ยนะคะ แล้วเราก็กดเลือก2จุดนี้นะ แล้วเราก็ เทให้เขาลงมา แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นไป โอเค เริ่มได้ละ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว รู้สึกว่าตัวนี้มันต้อง ปรับองศาเขานิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวจะเท shadow ลงตรงนี้นิดนึงนะ สร้าง new layer นะคะ ตอนนี้เนี่ย new layer อยู่ตรงตัว table นะ เราก็กด alternate นะคะ เป็นการทำการ clipping mask เพื่อเราจะ ให้ shadow เนี่ยมันจะอยู่แค่ตัวเนี้ย เราก็ต้องปรับ opacity ลงมาให้มากๆเลยแหละตัวเนี้ย โอเค ก็เหมือนเดิมสาดสีขาวลงไป ตรงนี้ อุ๊ย สีขาวนะ ปรับบัตรให้ใหญ่ขึ้นก็ได้ นี่ มันจะได้มีความแบบมีมิตินะคะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ รู้สึกว่าตัวข้างล่างเนี่ยนะคะ เราจะต้อง สร้างสีเทสีขาวก็ได้ค่ะ เท background เป็นสีขาว solid อุ้ยไม่ได้มัน สร้าง shape นะ pen tool ก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะ ให้ปิดตัวโซฟาหน่อย โอเค แล้วเราก็เอา Product เข้ามานะคะ ใส่ Shadow วงกลมค่ะ ใช้บัตรนะคะ สร้าง Shadow สีดำ คลิกสัก2คลิก แล้วก็กดที่ตัวกดชิปนะคะ แล้วก็ปรับ opacity โอเค แล้วคุณก็ใส่ข้อความที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ตัวใบไม้ ใบไม้ เราก็เอาเข้ามา ทำการไดคัตใบไม้นะคะ มาที่ตรงนี้นะ select option นะคะ พอเราได้ select แล้วเนี่ยนะคะ เราจะได้ select เห็นไหม เส้น select ตรงเนี้ย แล้วเราก็มาที่ตรงนี้ ปึ้งนะคะ สีขาวก็จะหายไป แล้วเราก็ใส่ตกแต่งดอกไม้ต้นไม้ ใบไม้ให้มันดูมีความแบบธรรมชาตินะคะ มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง แล้วก็เดี๋ยว copy ใบไม้ใบนี้นะคะ ส่งเข้าไปข้างบน Control Shift ลอลิงนะคะ layer บน แล้วก็ ทำการสลับด้านเขานะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ งงไหมเอ่ย โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหน สอนแบบงงอะไรยังไง <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาภาพนี้เนี่ย เอาไปแจกให้ใช้นะคะ โอเค แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hook.